สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับเรานะในชัตวัฒน์ Official นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะมีต้นไม้ประจำสวนของเรานะก็คือแก้วสารพัดนึกนั่นเองเนาะก็แทบจะเป็นต้นไม้หลักของสวนเรา เราก็ว่าได้นะแต่จริงๆในสวนผมมีหลายต้นมากเลยนะแต่หลักๆก็ยังเป็นแก้วสารพัดนึกเนาะสำหรับคลิปนี้เราจะมาให้ความรู้วิธีการดูแลเจ้าแก้วสารพัดนึกนะครับว่าเลี้ยงยังไงปลูกยังไงให้มันสมบูรณ์แล้วก็ งดงามนะครับก็คือใบสมบูรณ์ลำต้นดีนะครับไม่มีปัญหาดักเดี๋ยวผมยกมาให้ดูเป็นต้นตัวอย่างเนาะ อ่าอันนี้ครับผมต้นตัวอย่าง ไซส์นี้นะครับผมก็เลี้ยงอยู่ประมาณ สี่เดือนแล้วครับต้นนี้สี่เดือนถึงห้าเดือนเนาะจริงๆต้นนี้ผมแยกมาจากต้นหลักด้วย การแยกหน่อนะครับผมก็ วิธีการสังเกตนะครับแก้วสารพัดนึกจะมี จะมีอยู่สองแบบนะครับอันนี้เป็นต้นตัวผู้นะครับแล้วก็อีกแบบเป็นต้นตัวเมีย <coughs> ซึ่งต้นตัวผู้เนี่ย ลักษณะของเขาเลยใบจะใหญ่แล้วก็ ขอบใบเนี่ยจะมีหยักหยักแล้วก็ลำต้นค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าแล้วก็มีความสูงกว่า ส่วนต้นตัวเมียใบจะเรียวกว่าแล้วก็ ลำต้นจะเล็กนะครับผมอ่าสำหรับในส่วนผมเนี่ยจะมีหลักๆเป็นตัวผู้นะครับตัวเมีย ตัวเมียยังไม่ได้เอาเข้ามานะครับก็ ด้วยที่ว่าผมชอบตัวผู้ด้วยแหละเพราะว่ามันมีความใหญ่ แล้วก็ใบใหญ่ดีดูสวยดีนะครับก็เลยยังไม่ได้ลองเอาตัวเมียมาลองปลูกดูเนาะ จริงๆลักษณะวิธีการดูแลก็ การปลูกต้นไม้นะครับผมเราต้องรู้ก่อนว่าต้นไม้มันชอบอะไรสำหรับแก้วสารพัดนึกเนี่ยมันชอบเป็นไม้หน่อให้เป็นไม้หัวเนี่ยเป็นเง่าเนี่ย มันก็ชอบดินที่โป่งนะครับผมดินที่โป่ง ก็คือระบายน้ำได้ดีนะครับผมแล้วก็มันไม่ชอบแสงแดดแต่มันชอบแสงเข้าใจไหมก็คือมัน สถานที่ปลูกเราต้องมีแสงเพียงพอแต่ว่าไม่โดนแดดโดยตรงนะครับผม ก็ประมาณนี้ส่วนเครื่องปลูกก็จะเป็นลักษณะของดินที่มีความ เขาเรียกว่าไง ไม่อุ้มน้ำอะนะครับอย่างเช่นขุยมะพร้าวมะพร้าวสับหรืออะไรเงี้ยก็ได้แล้วก็มาผสมกับดินก้ามปู หรือว่าจะเป็นอ่าพวกทรายอะไรเงี้ยก็ได้นะผสมกันไปนะครับ หรือใครจะใช้ มะพร้าวสับอย่างเดียวก็ได้แล้วก็ ใส่ปุ๋ยละลายช้าผสม แต่มะพร้าวสับมันผมไม่ค่อยแนะนำอย่างนี้ก็คืออ่าแร่ธาตุในมะพร้าวสับเนี่ยก็คืออาหารของพืชมันน้อยไปนิด เราควรมาผสมกับพวกดินพวกปุ๋ยคอกอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับให้มันเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ วิธีการรดน้ำนะครับผมก็ สามวันรดครั้ง ด้วยที่เขาไม่ชอบความชื้นมาก ถ้าเปรียบเทียบกับตระกูลบอนสีหรืออะไรเงี้ยอันนั้นจะชอบความชื้น คือชอบความเปียกความแฉะแต่เจ้าแก้วสารพัดนึกมันไม่ชอบอย่างนั้นนะครับผมก็คือสามวันรดครั้งหรือว่าสองวันรดครั้งก็ได้นะครับผมก็ เหมือนกับว่าอืมที่ผมเคยเลี้ยงมานะ มันเจริญเติบโตช้าอย่างหนึ่งก็คือ อ่าเรารดน้ำมันเยอะเกินไปนะครับรากมันเลยมีปัญหาระบบรากมีปัญหาคือมันแฉะมันชื้นเกินไปการเจริญเติบโตก็ช้า อย่างของกรณีของอ่าน้องผมนะก็คือปลูกต้นแก้วสารพัดนึกเหมือนกัน ก็คือไม่ค่อยรดน้ำนะครับแต่ว่าเขาปลูกอยู่ข้างๆบ่อปลาคาร์ฟซึ่ง มันดูดความชื้นนะใบมันดูดความชื้นจากบ่อนะครับแล้วเขาบอกว่าไม่ต้องรดน้ำเลย สี่ห้า วันรดครั้งด้วยซ้ำคือเหมือนกับว่าลืมๆไปเลยครับ แล้วก็ ผลที่ได้ก็คือ ใบฟูมากนะครับแล้วก็สวยงามไม่มีปัญหาเลย ก็คือมันไม่ได้ต้องการน้ำขนาดนั้นขนาดที่ว่าแบบ เราต้องรดทุกวันเช้าเย็นหรือว่า ก็ประมาณสามวันรดครั้งเนี่ยประมาณเนี้ยกำลังดีเนาะสำหรับต้นนี้ก็ผมก็ประมาณนั้นแหละครับดูดินก็จะไม่ค่อยชื้นมากนะ ก็จะมีแห้งๆบ้างนะครับคือความชื้นมันจะอยู่ข้างใต้กระถางอยู่แล้วเยอะนะครับ ซึ่งถ้าเรารดบ่อยๆไปเนี่ยความชื้น เหง้า มันจะมี เอฟเฟกต์ต่อเหง้าก็คือมันจะเน่านั่นเองครับผมโอเคเนาะวิธีการดูแลก็ประมาณนี้แหละครับก็คือ ยิ่งสถานที่ที่เราปลูกมีความชื้นอยู่แล้วด้วยเนี่ยไม่จำเป็นต้องรดน้ำเยอะนะครับผม ส่วนปุ๋ยที่ผมใช้ก็จะจะเป็นพวกปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะครับพวกมูลสัตว์นะครับแล้วก็พวกใบก้ามปูปุ๋ยก้ามปูแล้วก็ผสมกับปุ๋ย ละลายช้าด้วยผสมกันไป ก็มันไม่ได้ดูแลยากนะครับแต่ว่าต้องเข้าใจมันนิดนึงเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆมาให้ความรู้ครับผมโอเคสวัสดีครับ